ท่านผู้ชมครับพื้นที่ที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยถ้าเปรียบเสมือนก็คือเป็นอาจจะเป็นลักษณะที่เรียกว่ามรกตแห่งบูรพา ซึ่งเป็นคำ พูดหรือเป็นคำที่ทางผู้ที่ผู้ที่เข้ามาชมสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ได้แล้วเนี่ยหรือว่าเข้ามาเที่ยวชมสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเข้ามาศึกษาแล้วเอง เขาสะเขามองว่าพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่มีความเป็นธรรมชาตินะครับมีความหลากหลายทาง ระบบนิเวศวิทยานะครับมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากครับก็เลยให้สมญานามคำว่ามรกตแห่งบูรพาเปรียบเสมือนเป็นผืนป่าผืนเดียวที่อยู่กลางเมือง ที่มีลักษณะของเมืองล้อมรอบนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ของของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนั้นอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่ซึ่งมีพื้นที่ประมาณ เก้าหมื่น กว่าไร่นะครับ ในพื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์นั้นนะ เป็นพื้นที่ที่มีอำเภอต่างๆของจังหวัดชลบุรีนี่ล้อมรอบไม่ว่าจะเป็นอำเภอศรีราชาอำเภอเมืองนะครับอำเภอบ้านบึงหรืออำเภอพนัสบางส่วนเนี่ยล้อมรอบความเขียวหรือมรกตอยู่นะครับเป็นสมญานามคำว่า มรกตแห่งบูรพานะครับนั่นคือ เป็นคำนิยามหรือคำสมญานามที่ทาง เราเองพอได้ฟังแล้วก็จะรู้สึกจะมีความสุขมากและมีความปิติเป็นอย่างยิ่งที่ว่าคนทั่วไปเองนั้นได้ให้ความสำคัญกับผืนป่าแห่งนี้จนกระทั่งให้สมญานามว่า มรกตแห่งบูรพา ปีนี้ก็ถือเป็นปีที่สามสิบเอ็ด ประชาชนเองนะครับที่อาศัยอยู่รอบๆบริเวณสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเองหรือ ห่างไกลไปประมาณแถวตำบลบางพระอำเภอศรีราชาเนี่ย เขามีความรู้สึกว่าการที่มีสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยมาตั้งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดหรือในพื้นที่ของอำเภอของเขาแล้วเนี่ยเขารู้สึกจะมีความสุขนะครับแล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้นะครับถือว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนั้นเปรียบเสมือนแหล่งท่องเที่ยวหนึ่ง เป็นของคู่บ้านคู่เมืองของชลบุรีนะครับเป็นมรกตแห่งบูรพาของชลบุรีที่ทุกคนเองเนี่ยเมื่อได้ยินชื่อคำว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าจะเป็นสถานที่ที่มีความร่มรื่นมีความสวยงามมีความหลากหลายทางระบบนิเวศวิทยามีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะครับ ก็เลยเพิ่มความประทับใจนะครับแล้วก็ความยินดี
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายโสพลดำหนุยผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์และพนักงานองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์